Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อ การสอบครั้งนี้จะสำเร็จตามที่ใจมุ่งหวังหรือไม่ การสอบครั้งนี้จะสำเร็จตามที่ใจมุ่งหวังหรือไม่นะคะ เราจะไปดูว่าในการสอบครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นการสอบ นะ ในเรื่องของการเรียนนะคะ หรือว่าจะเป็นการสอบในเรื่องของการทำงาน ก็ได้นะคะ เราจะไปดูกัน ตอนนี้นะคะ มีไพ่ให้เลือกถึง 5 ใบด้วยกันเลยนะ ให้น้องๆเนี่ย ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ แล้วก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดกับเรามากที่สุดนะคะ นี่คือไพ่ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 หรือว่าใบที่ 5 นั่นเองนะคะ เอาละถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับ น้องๆที่เลือกไพ่ใบที่ 1 นะคะ ใบนี้ ก็คือไพ่ Temperance นั่นเองนะคะ ไพ่ Temperance เนี่ยเป็นการบอกถึงในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การปรับสมดุล นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสอบครั้งนี้เนี่ยก็จะมีผล ต่อชีวิต มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ นะในชีวิตของเรานั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ไพ่จะบอกอะไรบ้าง เอาละก็จะต้องบอกนะคะว่าสำหรับคนที่เลือกในไพ่ใบที่1เนี่ยนะคะ บางคนอาจจะ มีการสอบนะคะที่เกี่ยวข้องกับ วิชาชีพนะคะที่เกี่ยวข้องกับทางสายการแพทย์พยาบาล สุขภาพ ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น ทางเลือกอื่นๆนะคะทางด้านของ วิศวกรรมนะคะสถาปัตยกรรมก็ได้นะ ทีนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการที่บางครั้งเราก็ ไม่แน่ใจนะคะว่า เอ๊ะเราจะ เลือกเส้นทางชีวิตทางไหนดี นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย น้องๆจะมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำทางนะคะคอยให้แสงสว่างแล้วก็คอยให้คำตอบอยู่เสมอ นะ น้องๆเนี่ยสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้นะคะ เพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่ น้องต้องการ เป็นอันดับแรกหรือเป็นอันดับที่1นะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายทางเลือกหลายเส้นทางนะคะ น้องๆอาจจะเหมือนกับ แบบบางทีเราก็ มีในเรื่องของ ความรู้สึกผิดหวังเข้ามาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่น้องๆอาจจะผิดหวังจาก การเลือกที่เป็นอันดับที่1อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่มันก็ยังมีอันดับที่รองลงไปนะคะ ซึ่งมันอาจจะดีสำหรับชีวิตในอนาคตของน้องๆก็ได้นะคะ ที่มันจะทำให้น้องๆเนี่ย มีความสุขมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนั้นนะ น้องๆอาจจะต้อง ระวังนะคะ หรือว่าดูแลสุขภาพนะ เตรียมความพร้อมของร่างกายก่อนที่จะไปสอบในครั้งนี้ด้วยนะคะ เช่นการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพพื้นฐานทั่วๆไปอะไรแบบนี้นะ รวมถึงการทำสมาธินะคะ จะทำให้น้องๆเนี่ย ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เอาละนี่ก็คือสำหรับคนที่เลือกไพ่ใน ใบที่1 เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคนที่เลือกไพ่ ใบที่2จะเป็นอย่างไรนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่2นั่นก็คือ คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่1ถ้วยนั่นเองนะคะสำหรับไพ่1ถ้วยเนี่ยจะบอกถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ การทำในสิ่งที่เรารักนะคะ การได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือ ความหมายของคนที่เลือกไพ่ใบที่2นี้นะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า ในสถานการณ์หรือผลลัพธ์ตรงนี้ เกี่ยวกับเรื่องการสอบครั้งนี้นะคะ จะสำเร็จตามที่มุ่งหวังหรือไม่นะคะ ดูเหมือนว่าน้องๆเนี่ย ก็จะมีความตั้งใจในครั้งนี้เป็นอย่างดีนะ ดูสังเกตสิ เช่นตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจหาความรู้ตั้งใจสอบถาม ผู้รู้นะคะ มีติวเตอร์ มีคุณครู นะ แต่ดูน้องๆค่อนข้างจะกังวลมากๆเลย นะคะ น้องๆอาจจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของว่า กลัวนู่นกลัวนี่วิตกนั่นนู่นนี่ไป เยอะแยะ นะคะ แล้วก็ มีการตัดสินใจบางอย่างที่ อาจจะ ทำให้น้องๆเนี่ยนะคะ เสียสมาธิได้นะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ย ก็จะต้องบอกว่า ในความตั้งใจตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะที่จะทำให้น้องๆเนี่ยนะ ประสบความสำเร็จ ซึ่งโอกาสในการประสบความสำเร็จเนี่ย ก็ค่อนข้างมีนะคะ เพียงแต่ว่าน้องๆจะต้อง ขจัดความวิตกกังวลที่มากเกินเหตุออกไปนะคะแล้วก็หันมามุ่งมั่นกับเรื่องของ การโฟกัส ไปที่ เนื้อหานะคะในด้านการเรียนการสอบของเรา ขจัดความวิตกกังวลต่างๆนะคะ อะไรให้สิ้นไปให้หมดนะคะแล้วก็ทำจิตใจให้สงบและสบายนะคะเหมือนกับ ต้องมีการ ชำระล้างจิตใจนะคะ ให้สดใสเบิกบานนะแล้วก็เข้าไปซ่อมแซมในส่วนที่เรายัง ไม่เข้าใจ ใน บทเรียนหรือในหัวข้อการสอบนั้นๆนะคะ ก็อาจจะซ่อมแซมนะโดยการที่ เรียนเพิ่มเติมนะคะหรือว่า หา นะคะผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ มาช่วย นะคะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้น้องๆสามารถที่จะสำเร็จได้นะคะ แนวโน้มความเป็นไปได้นะคะของ การเรียนหรือการทำงานในการสอบครั้งนี้นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเรียนการสอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ งานด้าน ยานยนต์วิศวกรรมเทคโนโลยี นะคะการเดินทางในเรื่องของธุรกิจ การบริการต่างๆนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของ กระบวนการยุติธรรม ตรงนี้ก็จะ ดูว่าจะเกี่ยวข้องนะคะกับน้องๆที่เลือกตรงนี้นั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะไปดูสำหรับ คนที่เลือกนะคะ ไพ่ใบที่3น้องๆที่เลือกไพ่ใบที่3ก็จะเลือก The Empress นั่นเองนะคะ The Empress เนี่ยเขาก็คือตัวแทนของความสำเร็จนะคะความสมบูรณ์แบบ ความอุดมสมบูรณ์นะความมั่งคั่ง ร่ำรวยนั่นเอง นะคะ นั่นก็คือ น้องๆนะคะ ก็ มีความปรารถนาที่จะ เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จนะคะ มีความสมบูรณ์พูนสุขนะ แล้วน้องๆก็ มีศักยภาพที่จะทำเช่นนั้นนะคะ ทีนี้ในการสอบนะ เป็นอย่างไรนะคะ ในการ สอบครั้งนี้เนี่ย <coughs> ดูเหมือนว่า น้องๆก็มีความวิตกกังวล เช่นเดียวกันนะคะ เป็นการวิตกกังวลบางทีแบบกังวลถึงสิ่งที่มันแบบไม่ได้คาดคิดอะไรแบบนี้นะ แล้วก็อาจจะ ต้องเตรียมตัวไว้สำหรับ คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมในการที่จะไปสอบ นะในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะ เตรียมตัวไว้สำหรับอะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะเกิดขึ้น ได้นะคะ นั่นก็คือการเตรียม สภาพร่างกายจิตใจ การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ทุกอย่างเนี่ยให้พร้อม ให้สมบูรณ์ น้องๆก็จะสามารถที่จะก้าวข้ามตรงนี้ไปได้นะ แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางด้วย นะคะ ในการสอบครั้งนี้เนี่ยนะคะ บางทีมันอาจจะมีว่ามีคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับน้องๆก็ได้นะ อาจจะเช่นมีคนที่แบบว่าเอ้ย สอบ เลือกสอบเรียนที่นี่หรือทำงานที่นี่เนี่ยนะ อาจจะมีคนที่แบบว่าเข้ามา ให้ความเห็นบางอย่างที่อาจจะเป็นไปคนละทิศทางอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า คิดว่าในที่สุดอะ ด้วยความที่มุ่งมั่นของน้องๆเนาะก็จะทำให้คนนั้นน่ะสามารถที่จะโอนอ่อนผ่อนตามไปได้นะคะ เพราะว่า ตัวของน้องเองเนี่ย <coughs> มีความมุ่งมั่นอยู่แล้วนะคะ ที่จะทำนะคะ ดำเนินชีวิตไปตามที่ เราตั้งเป้าหมายไว้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการสอบครั้งนี้เนี่ยนะคะ โอกาสที่จะ สำเร็จตรงนี้เนี่ยนะคะ มันก็ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่ เพียงแต่ว่า ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลย กับเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ที่มันอาจจะ ไม่คาดคิดได้ นะ ถ้าน้องเตรียมตัวพร้อมน้องจะสำเร็จนะคะ ได้สามารถเดินทางไปในเส้นทางที่น้องๆใฝ่ฝัน นั่นเอง ในการสอบครั้งนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับอะไรที่ นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเดินทางก็ได้นะคะ การทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา เฉพาะหน้านะคะ เรื่องของยวดยานพาหนะวิศวกรรมยานยนต์นะคะ เรื่องของ การดูแลนะคะ การรักษาสุขภาพต่างๆการแพทย์การพยาบาล นะคะ หรือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรล่ะ สังคมนะคะก็ได้เช่นกัน เอาละนี่ก็คือสำหรับคนที่เลือก ใบที่3ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูคนที่เลือกใบที่4คืออะไร คนที่เลือกใบที่4เนี่ยนะคะเป็นไพ่ The Hermit นะคะ <coughs> The Hermit เนี่ยก็บอกถึงวิชาความรู้นะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จะมาช่วยนะคะในเรื่องของการคุ้มครองนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ คนที่เลือกใบที่4สำหรับคนที่เลือกใบที่4เนี่ยนะคะ น้องๆอาจจะเกี่ยวข้องนะคะกับในเรื่องของ การเรียนนะคะหรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุขภาพ นะการสาธารณสุข ได้เช่นกันแล้วก็ในเรื่องของอะไรล่ะ การดูแลการเยียวยานะคะสุขภาพร่างกายจิตใจ นะ บุคลิก ให้คำปรึกษา ต่างๆนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน นะ การเงินการบัญชีอะไรแบบนี้ นะคะแล้วก็ด้านของ สถาปัตยกรรม ที่อยู่อาศัยอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันนะ การเดินทางการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ น้องๆอาจจะต้องการในเรื่องของอิสรภาพด้วยนะคะ น้องๆบางคนอาจจะมีในเรื่องของต้องการเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยนะ เช่นความมั่นใจในเรื่องของ รูปร่างหน้าตาอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยน้องๆก็อาจจะกังวลหลายๆอย่างเกี่ยวกับการสอบครั้งนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการกังวลเรื่องของความผิดหวัง กังวลเรื่องของเงิน นะคะ ว่ามันจะต้องใช้จ่ายเงินมากอะไรแบบนี้เนาะ น้องๆบางคนอาจจะต้องการที่จะ เติบโตอย่างอิสระได้รับอิสรภาพนะคะ อยากที่จะได้ไปเรียนหรือไปอยู่ ในที่ที่มัน ไม่มีการบังคับควบคุม control มากจนเกินไปอะไรแบบนั้นนะคะ น้องๆอาจจะต้อง ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะที่จะต้องมีการดูแลสุขภาพ นะปรึกษา คุณหมอ เกี่ยวกับการที่จะ ดูแลสุขภาพให้ ดียิ่งขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะ <coughs> ถ้าน้องๆสามารถที่จะ แก้ไขตรงนี้ได้นะคะ เรื่องของสุขภาพเรื่องของการกังวล ในเรื่องของ ฐานะการเงินหรืออะไรแบบนี้นะ น้องๆก็จะสามารถคือก็ยังมีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ แต่ว่าน้องๆเนี่ยจะต้องเหมือนกับต้องมีสมาธิกับมันอย่างยิ่งเลย นะมีสมาธิเกี่ยวกับการสอบครั้งนี้ อย่างมากเลยอะแบบ เหมือนต้อง เรียกว่าอะไรล่ะ หมกตัวนะคะเหมือนกับฤาษีอะฤาษีที่จะต้องจำศีลนะคะจำศีลเพื่อที่จะ อ่านหนังสือสอบอย่างหนักอะไรแบบนั้นนะคะควบคู่ไปกับการที่จะต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะ เพราะว่าถ้าน้อง <coughs> แก้โจทย์ตรงนี้แตกอะน้องก็จะสามารถที่จะสำเร็จตรงนี้นะแต่ถ้ามันเสีย balance ไปนะเช่นสุขภาพไม่ดีขึ้นมานะคะ แล้วก็ ไม่ได้ ไป โฟกัสกับในเรื่องของ เนื้อหาในการสอบมากพอเนี่ยน้องๆอาจจะผิดหวังก็ได้นะคะ เอาละนี่ก็คือสำหรับคนที่เลือกนะคะใบที่4ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่5ก็คือ The World นั่นเองนะคะไพ่ The World ถ้าจะพูดถึงเรื่องของความสำเร็จแล้วเนี่ย นะคะต้องยกให้กับไพ่ The World เลย นะคะ ความสำเร็จการได้มา ซึ่งสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนานั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าในการเรียนการสอบครั้งนี้เป็นอย่างไร คือในการเรียนการสอบครั้งนี้เนี่ยนะคะ <coughs> อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการนะคะงานบริการการให้การดูแล กับ คนอื่น นะคะ การที่เราจะต้อง take care คนอื่นนะ แล้วก็อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายได้ด้วยนะคะ เรื่องของ การทำธุรกิจสายธุรกิจ marketing การบริหารอะไรพวกนี้ นะคะการค้าขาย การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้านะคะ การให้วิชาความรู้ก็ได้ นะ ทีนี้เนี่ย น้องๆอาจจะมี ในเรื่องของการที่ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองก็ได้นะคะว่าเอ๊ะเราจะสอบได้ไหมนะคะ ในส่วนตัวของน้องๆเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะคะความหวังมันดู ทำไมน้อยจังสำหรับเรานะคะบางทีเราก็อาจจะ ไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหรืออะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมี คนที่ไม่เห็นด้วยกับเรานะคะหรือเรามีภาระบางอย่างที่ต้องทำ ที่ต้องดูแลอะไรแบบนี้นะ มันก็เลยทำให้เราดูเหมือน มีอุปสรรคบางอย่างที่ขัดขวางนะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยนะ น้องๆก็อย่าเพิ่งเสียกำลังใจไปนะคะเพราะว่าไพ่ที่น้องได้เนี่ยมันเป็นไพ่ The World ใช่ไหมก็คือเป็นเรื่องของความสำเร็จ นะคะที่จะมาหนุนหลัง เราอยู่แล้วนะคะมีจักรวาลมาหนุนหลังเพียงแต่ว่า เราจะต้องก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นไปให้ได้ซะก่อน นะคะ น้องๆเนี่ย อาจจะต้องแบบเหมือนกับว่า ต้องปรับตัว นะคะต้องปรับ mindset ด้วย mindset ที่สำคัญเนี่ยมันเหมือนกับว่าน้องอะ เหมือนไม่ ไม่ค่อยที่จะมีความหวังมากนักนะ น้องๆจะต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ น้องๆอาจจะต้องนึกถึงคนที่เรารักนะคะ ถ้าน้องทำตรงนี้สำเร็จเนี่ย คนที่เรารักนะ ก็จะภาคภูมิใจนะคะ หรือว่าสบายไปกับเราด้วยอะไรแบบนั้นนะคะน้องๆจะต้องปลุกพลังใจ สร้างกำลังใจให้กับตัวเองขึ้นมานะคะ อย่าหมดหวัง อย่าท้อแท้ อย่าห่อเหี่ยวนะคะ เพราะถ้าน้องๆเนี่ยห่อเหี่ยวปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะดูแบบเลือนลางไปหมดเลยนะคะ มันจะดูเหมือนแบบว่ามันจะเนี่ยเหมือนเทียนที่ดับไปเนาะกำลังใจก็ดับไป เพราะฉะนั้นความสำเร็จครั้งนี้ขึ้นอยู่กับกำลังใจของน้องๆ จงลุกขึ้นมาฮึดสู้นะคะ แล้วก็รำลึกไว้เสมอนะคะว่าเนี่ยมีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นนะคะ มีจักรวาลที่คอยช่วยหนุนเราอยู่ พอขอให้เราเนี่ยมี energy นะคะของความสดชื่นแจ่มใส มีความหวัง สร้างพลังใจขึ้นมา น้องๆก็จะสำเร็จในการสอบครั้งนี้นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของ Pick a Card ในวันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนการที่แบบเสี่ยงทายนะคะ หรือว่าเป็นการเข้ามาทำ Pick a Card เพื่อความสนุกสนานนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อย่าไปยึดติดอะไรมาก เพียงแต่ว่าการเรียนการสอบครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งสำคัญของน้องๆนะคะ สิ่งที่จะต้องยึดมากที่สุดก็คือในเรื่องของความทุ่มเทแล้วก็การกระทำของเรานั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จดังที่ทุกคนตั้งใจมุ่งมั่น ขอให้สมความปรารถนาและการสอบครั้งนี้จะได้นำมานะคะ ซึ่งความสุข ความเจริญก้าวหน้านะในด้านการเรียน ในด้านหน้าที่การงาน ความสมบูรณ์พูนสุขต่อไปในอนาคตนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel ของ Nillaya Tarot สามารถที่จะมาปรึกษานะคะในเรื่องของการสร้างความสำเร็จและการดำเนินชีวิตนะคะ ในเรื่องของไพ่ทาโร่ได้เช่นกัน และไพ่ออราเคิลสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ